สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการชาร์จแบตของรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้ารุ่น H4 กันนะครับ 1. ปิดสวิตช์กุญแจ 2. กดปุ่ม Emergency Switch ลง 3. เปิดฝาตู้ชาร์จ 4. เสียบปลั๊กชาร์จเข้ากับตัวรถ 5. เปิดเบรกเกอร์บริเวณด้านข้างของตู้ชาร์จ 6. รอจนกว่ากระแสไฟจะเข้า ให้สังเกตที่หน้าจอของตู้ชาร์จ 7. กดปุ่มหยุดการชาร์จ แต่ในกรณีที่แบตเต็มแล้ว ไม่ต้องกดปุ่มหยุดการชาร์จ สามารถทำขั้นตอนต่อไปได้เลย 8. ปิดเบรกเกอร์บริเวณข้างตู้ชาร์จ 9. ดึงปลั๊กชาร์จออกมา ปิดฝาครอบที่ชาร์จให้เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีชาร์จรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าไม่ยากกันเลยใช่ไหมครับ หากท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักเข้ามาทาง VORTEX ได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
มั่นใจใช้ VORTEX